ตอนนี้ก็ใกล้ที่จะได้บินไปที่ฟินแลนด์กันแล้วนะคะ ก็มีโอกาสได้เจอกับคุณแม่น้องพราว วันนี้ก็เลยขออนุญาตมาชวนคุยกันแบบเป็นการส่วนตัวแล้วก็สั้นๆเนาะเพื่อให้แชร์ประสบการณ์ว่าเอ่อ
ค่ะ
journey ของการที่จะมาเข้าโครงการเตรียมฟินแลนด์ว่าเออตอนแรกคุณแม่เห็นโครงการรู้สึกยังไงทำไมถึงตัดสินใจให้น้องพราวมาอยู่ในโครงการของเรา แล้วก็น้องพราวอาจจะมีเรื่องอะไรที่แชร์กับเพื่อนๆ หรือว่ารุ่นน้องรุ่นพี่ที่จะเข้าในรุ่นต่อๆไปนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ขออนุญาตยิงคำถามก่อนเลยดีกว่าว่าครั้งแรกที่เห็นเนี่ยใครเป็นคนเห็นก่อนกันคะระหว่างคุณแม่กับน้องพราว
หนูเป็นคนเห็นก่อนค่ะ เพราะว่าตอนนั้นหนูเล่นเฟซบุ๊กอยู่ค่ะ แล้วก็เลื่อนไปเจอโพสต์ของทางสถานทูตค่ะ ได้ประชาสัมพันธ์โครงการนี้ค่ะว่าเออช่วงนี้กำลังเปิดโครงการของของทางนี้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยว่าเอ๊ะน่าสนใจดีนะคะ ถ้าเกิดเราจะลองดูก็เลยไปปรึกษากับคุณแม่ดูค่ะ แล้วคุณแม่ก็เห็นด้วยค่ะก็บอกว่าก็ลองดูเลยค่ะ <chuckles> เอ้อ
โอ คุณแม่เปิดใจมากเลยเนาะแล้วตอนนั้นคุณแม่มีความกังวลไหมคะว่าเอ๊ะโครงการนี้ไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลย
ก็มา
แรก ๆ เนี่ยจะมีความกังวลหน่อย ๆ หนึ่งว่า เอ่อ ของ โครงการนี้มันร่วมกับสถานทูตจริงไหม แล้วมีฝั่งไทยเราด้วย ฝั่งสถานทูต แล้วก็ เอ่อ ทางมหาวิทยาลัยที่นู่น ก็ ก็เข้าไปดูว่ามันมี มีรายชื่อมหาวิทยาลัยอะไรบ้าง
ฟินแลนด์ก็อาจเรียกว่าอาจจะเป็นพรหมลิขิตนะคะ <chuckles> อยู่ๆก็มาลงล็อกที่ฟินแลนด์ค่ะ
อา
แล้วเราได้รู้จักประเทศฟินแลนด์ก่อนหน้านี้ไหมคะก่อนที่จะเห็นแบบประกาศ
อ๋อรู้จักมาจากทางเวลาตามโรงเรียนมัธยมสอนเนี่ยค่ะเขาก็จะยกตัวอย่างว่าเฮ้ยประเทศฟินแลนด์เนี่ยเขามีระบบการศึกษาที่ค่อนข้างดีดีถึงดีมากเลยอะค่ะแล้วก็เหมือนเหมือนหนูก็จำได้แค่ว่าเออมันดีนะแต่หนูก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่ามันมันดียังไงค่ะจนกระทั่งได้มาสัมผัสมาเรียนเองอะค่ะ
ก่อนที่จะไปถึงเรื่องการเรียนแอบถามคุณแม่เพิ่มอีกนิดนึงเพราะว่า
ค่ะ
หลายๆคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็โทรมาคุยกับแยมว่าโอ๊ยโครงการเป็นยังไงจริงหรือเปล่าไม่หลอกลูกฉันนะอะไรเงี้ยก็เข้าใจว่าผู้ใหญ่อ่ะจะมี
อืม
concern ตรงนี้เพราะว่าเป็นผู้ใหญ่เนอะก็จะต่างกับเด็กที่โอ๊ยอยากไปไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อือฮึ
คือแยมอยากจะเข้าใจแบบระบบวิธีการตัดสินใจของคุณแม่ตอนนั้นว่าหลังจากที่เรากังวลเราไปเช็ค ranking เราไปดูเว็บสถานทูตแล้วคุณแม่มีอย่างอื่นอีกไหมที่ทำให้ตัวเองรู้สึกสบายใจว่าอะให้ลูกดิฉันมาลองดู
อืม หลังจากนั้นพี่เข้าไปดูในยูทูบ
เข้าไปดูใน YouTube
ค่ะก็พิมพ์ฟินแลนด์เข้าไปก็จะเจอน้องแยมอยู่ในนั้น <chuckles> หนึ่งในนั้นก็จะเกี่ยวกับฟินแลนด์ แล้วก็ เอ๊ะ เข้าไปดูว่ามันก็จะมีขึ้นอะนะคะ เกี่ยวกับสถานทูต เกี่ยวกับ อ่า เรื่องการไปท่องเที่ยวที่นู่น หรืออะไรเงี้ยคะ พอคลิกเข้าไปแล้วก็บังเอิญได้ข้อมูลจากน้องว่า เออ พี่ ๆ ที่ฝั่งไทยก็มีชื่อของน้องแยม อะไรเงี้ย พอเข้าไปก็ถามน้องว่าใช่คนนี้ไหม คลิกเข้าไปก็ อ๋อ โอเค ก่อนหน้านี้ก็คือมีท่องเที่ยวเป็นเชิงครอบครัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็น เป็นเหมือนครอบครัว แล้วก็พอโครงการนี้เป็นโครงการแรกอะ แรก ๆ เลยจะบอกว่า "เฮ้ย ใช่ไหมเนี่ย" อะไรอย่างเงี้ย คือส่วนตัวคือ ย อยากให้ลูกไปเรียนศึกษาต่อต่างประเทศ เพื่อที่เขาจะได้ประสบการณ์ด้านการตัดสินใจอะไรต่าง ๆ แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้คิดว่าจะต้องไปประเทศไหน
อืม
ค่ะ พอน้องบอกว่าเป็นโครงการแรก แล้วก็ตอนแรกคิดกังวลอยู่ว่าโครงการแรกแล้วจะ คือมันจะไปสุด ทางไหม หรือว่าแบบเป็นโครงการที่อะไรยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ ไม่เต็มร้อย
อืม
แต่พอเข้าไปดูในยูทูบเบอร์แล้วมีความ อ๋อ ที่มีคลิปที่สัมภาษณ์กับท่านทูต
ค่ะ
ฟินแลนด์ ท่านทูตผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านทูตซาตุค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
พอ พอเจอคลิปนั้นแล้วก็ อ๋อ น่าจะเป็นโครงการที่ ที่ได้เตรียมงานกันมาได้สักพักแล้วแหละ แล้วพออาจจะเป็น ช ประสบว่า ช่วงโควิด ก็ได้มาเปิดโครงการใน ในช่วงนี้พอดี
อืม
ก็เป็นช่วงที่น้องเขาจบ ม.ปลาย ก็ ก็โอเค ก็น่า น่าจะปลอดภัย แล้วก็น้องก็น่าจะมีความสุขกับประเทศฟินแลนด์
อืม ใช่ค่ะโอ้โห
ค่ะ
นี่คือเรียกว่าพรหมลิขิตจริงๆนะเนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดใครไม่
อาค่ะ
subscribe นะคะช่องที่คุณแม่พูดถึงก็คือช่อง
อา
Flying Bear Club นะคะ <laughs> สามารถกด subscribe กดกระดิ่งได้นะคะก็กดเลยใช่ไหมเออช่วยกันทำมาหากินนะคะ
อะฮะ ค่ะ
<laughs> ก็งั้นกลับมาที่น้องพราวพอน้องพราวได้เริ่มเรียนจริงๆปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
expectation จากวันแรกที่เรารู้จักโครงการผ่านข้อความของพี่หรือผ่านการพูดคุยแล้วพอเรามาเจอจริงๆเป็นไงมั่งชีวิตจริง
หลากหลาย mood มากเลยค่ะทั้งแบบความรู้สึกที่แบบอุ๊ยสนุกกับการเรียนมากแล้วก็มันจะมีบางช่วงที่ด้วยความที่ว่าหนูเป็นคนที่ยังพูดภาษา Finnish ไม่ค่อยคล่องอะค่ะมันก็เลยอาจจะมีความกดดันนิดหน่อยค่ะในการที่จะต้องแบบฝึกให้มากกว่าคนอื่นให้มากกว่าเพื่อนที่ได้ภาษา
อ่า
Finnish อยู่แล้วค่ะ
อืม
แต่โดยส่วนมากโดยรวมหนูคิดว่ามีความสุขมากเลยค่ะ <chuckles> การทำงานการทำการบ้านอย่างเงี้ยค่ะเขาแบ่งเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างดีเลยค่ะคือของหนูอย่างของหนูจะมีเรียนเฉลี่ยอยู่ที่สามวันต่อสัปดาห์เงี้ยค่ะแล้วก็เรียนเฉลี่ยอยู่ที่วันละหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
หนูก็เลยคิดว่าเวลาที่เหลือเนี่ยเราสามารถไปเรียนเพิ่มไปอ่านหนังสือหรือไปทำการบ้านไปพูดคุยกับเพื่อนแลกเปลี่ยนประสบการณ์ได้
อืม
มากกว่า มากกว่าที่หนูคิดอีกค่ะ <chuckles>
เออ มีงานกลุ่มเยอะไหม
งานกลุ่มมีวิชาเดียวค่ะ
มีวิชาเดียว
ค่ะมีวิชาวัฒนธรรมค่ะก็ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนค่ะก็สนุกดีค่ะ
เพื่อนๆที่เราเจอนอกจากคนไทยแล้วเราเจอชาติไหนแบบที่มีความหลากหลายบ้าง
มีฟิลิปปินส์มีจีนมีอินโดนีเซียมีฝรั่งเศสค่ะที่
อ๋อมีฝรั่งเศสด้วยเหรอ
ค่ะมีอยู่ในกลุ่มด้วยค่ะแล้วก็มันน่าสนใจตรงที่ว่ามันมีหลากหลายช่วงอายุค่ะก็เลยแบบว่าบางทีเราอาจจะยังไม่รู้ในเรื่องนี้อย่างเงี้ยค่ะการการทำสไลด์แบบนี้การทำวางจัดหน้าจัดระเบียบหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะสามารถสอนหนูได้ค่ะว่าเออทำอย่างนี้ดีกว่าไหมอย่างเงี้ยลองลองทำอย่างนี้ดูนะอะไรเงี้ยมันก็เป็นความรู้ใหม่ๆที่บางทีแบบหนูอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ
อืม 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 อ๋อ ดีจังลักษณะการเรียนนะคะที่น้องพราวบอกว่าเรียนค่อนข้างน้อยนะประมาณสามชั่วโมงต่อวีคหรือว่าเรียนวันหนึ่งหนึ่งชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงเนี่ยอยากจะบอกว่ามันคือชีวิตจริงเลยในในที่ฟินแลนด์คือถ้าเกิด
ค่ะ
อ๋อ
ไปเนี่ยเราจะไม่ได้เข้าเรียนแบบคือมันอาจจะไม่ได้น้อยขนาดนี้แต่ว่า
ค่ะ
เอ่อที่ฟินแลนด์จะไม่ได้เน้นการเรียนเข้าชั้นเรียนแบบเมืองไทยที่เมืองไทยคือโอ้โหแปดโมงถึง
อืม
บางทีสองทุ่มเนาะบางบางคณะอะไรเงี้ยแต่ว่าที่นู่นก็คือเน้นว่าคุณต้องศึกษา
ค่ะ
แบบเป็น self study มีงานกลุ่มมีงานเดี่ยวมีมาเจอคุณครูแล้วก็ต้องแบ่งเวลาไปใช้ชีวิตก็คือเขาถือว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
work life balance เนี่ยสำคัญมากที่นู่น
อืม
ใช่ค่ะ
คือคนนอกจากจะประสบความสำเร็จแล้วก็คือจะต้องแบบไม่ได้ป่วยไม่ได้เครียดอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นี่คือนี่คือปรัชญาการดำรงชีวิตของเขา
ค่ะ
อืม
แล้วก็จะต้องรับผิดชอบกับตัวเอง
อืม
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ไปเข้าชั้นเรียนแต่ว่า เราไม่อ่านหนังสือเงี้ยเราก็
อ๋อไม่รู้เรื่องเลยค่ะถ้าเกิดทำอย่างนั้นการเรียนมหาลัยเนี่ยต้องเป็นการศึกษาด้วยตัวเองเป็นส่วนใหญ่เลยค่ะคือเราเราไม่ควรที่จะแบบว่าไปนั่งชั้นเรียนด้วยแบบความว่างเปล่าอะค่ะอย่างน้อยควรที่จะแบบมีคำถามในหัวมีข้อสงสัยหรือว่ามีอะไรในใจที่แบบเราเราอยากจะเรียนเรื่องนั้นจริงๆอะค่ะ
อืม
อืม
มีคำถามต่ออาจารย์มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้แบบรีบกล้าถามออกมาเลยค่ะอย่าอย่าไปนั่งเรียนด้วยความว่างเปล่านะคะ
อืมมีเคล็ดลับอะไรที่จะบอกน้องๆเพื่อนๆไหมว่าถ้าเกิดจะเข้าเนี่ยเราต้องจัดสรรเวลาชีวิตเรายังไงก่อนก่อนที่เราจะเตรียมตัวมาเรียนเนี่ย
ก่อนอื่นเลยเราต้องมี topic ในใจก่อนค่ะว่าเราอยากจะทำอะไรแล้วก็ สิ่งที่เราอยากทำอะใช้เวลามากน้อยแค่ไหนเงี้ยค่ะแล้วเราค่อยเอาเอาสิ่งที่เราอยากทำเนี่ยไปหักลบออกกับชีวิตประจำวันเราอะค่ะ
อืม
อย่างเช่นวันนี้หนูอยากอ่าอ่านหนังสือสักประมาณสองชั่วโมงเงี้ยค่ะหนูก็หักลบออกไปเลยหักลบกับชั่วโมงที่มันว่างแบบอย่าอย่าไปกินเวลาเรียนแล้วก็อย่าไปกินเวลาครอบครัวอะค่ะค่ะนี่คือเคล็ดลับของหนูค่ะประมาณนี้ค่ะ
ก็เป็นคนมี work life balance อยู่แล้วในชีวิตเนาะ
ค่ะคือ
อืมค่ะ
นอกเหนือเวลานั้นคือจะจะเป็นคนไม่ค่อยทำผิดแผนนะคะ
อืม
คือวางวางแล้วต้องทำต้องทำเดี๋ยวนั้นห้ามไปนอนอย่างเงี้ยค่ะ
โอ
คือต้องทำให้มันเสร็จเลยค่ะไม่งั้นมันจะแบบว่าเป็น
้
butterfly effect อะค่ะถ้าเกิดผิดพลาดตรงหนึ่งแล้วมันจะส่งผลผิดพลาดไปต่อๆไปอะค่ะบางทีหนูไม่อ่านหนังสือภายในสองชั่วโมงเนี่ย หนูอาจจะแบบ อยู่ๆไปอยากอ่านในเวลาครอบครัวอย่างเงี้ยมันก็กินเวลาครอบครัวไปอะค่ะหนูก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีค่ะ
โอ้ โอ้โห น่าภูมิใจมาก